พวกเจ้านี่ต้องการยศตำแหน่งอันไหนกันเนี่ย
นายกรัฐมนตรี
และพวกเจ้าจะได้สิ่งที่พวกเจ้าต้องการผู้นี้เลย
ครับสุดยอดลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์บ้านศาสตร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโดยการนำภาพของคุณพ่อบุญถือคุณแม่เจ้าราหารสุรีภูมิใจเสนอนิทานเรื่องศึกถล่มบัลลังก์ จากปลายปากกาสายฝนมนต์สวรรค์ฉากแรกพบกับทหารมานพแห่งเมืองเทียมนครธานีได้แล้วครับ
อันทุลีผมขอน้อม หัตถาเทียมลงแทบฟ้า10 นิ้วยืนขึ้นวันท้ายังบูชาระลึกไว้น้ำใจทานผู้รับฟัง สัจเวทเป็นที่ตั้ง ลานมาดังสัญญาหมายแฟนหญิงชายที่เคยชมของจื้อผมผู้ลำได้ ผมพรชัยเพชรผู้ไทยเคยลำลองสนองแฟนทุกแคว้นถิ่น แฟนๆรัตนศิลป์ผู้ติดตามของจื้อใดแรงใจทานแม่นบ่ลืม ผมพรชัยนี่มีความปลาบปลื้ม พระคุณทานที่เชียร์หนุนความการุณที่แฟนหักให้ซอยเชียร์แน่เด้อน้อง ผมนี่ขอย่อมือไหวตัวของผมพรชัยขอฝากไว้ผลงานใหม่ แฟนสนใจคอยเบิ่งเรื่อง คืนนี้ อย่าตาเมือง เด้อแฟนเออ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่เคารพตัวของผมนี่ก็คือนายทหารมานพสื่อนามไปตามเรื่องพี่น้องเอ้ยตอนนี้มานพนี่ก็ได้มาเป็นทหารรับใส่องค์เหนือหัวทรงพิชิตอยู่ในเมืองเทพนครธานีนี่ก็ถือว่าเป็นเวลาหลายปีแล้ว แต่มานพนี่ก็ยังมีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจอยู่บ่เศร้าที่พี่น้อง สิ่งที่มานพกลุ้มใจในตอนนี้ก็คือระหว่างมานพและโกแมนนี่มันบ่ค่อยสิลงรอยกันเลยมีแต่เรื่องกินแหนงแคลงใจกันมาตลอดอ้าวสายชนมาพอดีนี่น้อง พี่มีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจอยากปรึกษากับเจ้าอยู่พอดีนี่น้องสายชน
อ้าวพี่มโนมีเรื่องกลุ้มใจอันใดพี่
เรื่องนี้นี่ค่อยพูดกันที่หลังที่น้องแล้วตอนนี้ลูกของเราเราไปทางใดกันนี่น้อง
อ้าวกำลังตามหลังมาพี่
พวกเรานี่รอลูกสักก่อนคอยปรึกษากันนี่น้องสายชน
แมนอยู่พี่
ครับพบกับสาวถนอมศรีลูกสาวของทหารมานพกับร่างสายชน สาวถนอมศรีมอบหน้าที่ให้เอกสาวผู้นำทีมงานน้องเกียบติติมาสมบัติทำการแสดงครับ
อย่าเพิ่งเบื่อหมอลำอีสานอย่าเพิ่งรำคาญว่าลำอีสานไม่ดี ลำเรื่องเรามีตั้งนานหลายปีเอกลักษณ์ไทยนี้หลายปีมีมากมายหลายอย่างปะปนสนไปลำขาขาวสิ้นใจมีลำเดินปานเปย ลำแบบใหม่ให้สนุกมาเลยทันสมัยจริงเว้ยคนเขาเคยชอบกัน คนนั้นเขาชอบฟังสตริงไอ้คนนี้ชอบจริงพวกทำนองดินดิน ชอบแบบใหม่ให้หัวฟัดหัวฟินแสงระยิบระยิบเขาชอบดินชอบร้อน บางคนไม่ชอบเพลงไทยชอบ SENI ว่าเคยไปอังกฤษ ทำยากลำบากไอ้คนฮิตคนชอบดินชอบดินสมัยนี้วุ่นวายฟังเด้ออายพุ่มเดิมขอนแก่นลำแบบแผนแต่เขาจางใส่งาน ลำนิทานแบบโบราณแต่ก่อนมีทั้งเดินทั้งนอนทั้งโศกทั้งกองลำแบบใหม่ละครผสมโรงมีพระเอกตัวโกงตัวเจ้าตัวนางโบราณสร้าง ร้านต่างทางมาตั้งแต่เก่าตั้งแต่พ่อแม่เฒ่าพลัมหันสู่กิน มีบาดดินบารักเรือคมขั้นบ่สบอารมณ์อย่านายสังเด้ออาย
อ้าวลูกๆมาพอดีนี่ลูกเอ้ย
พ่อจ๋าถนอมสีไหวค่ะ
สบายดีนี่ลูกถนอมศรี นี่สายชน ฟังเด้อพี่สิบอกให้ฟังสิ่งที่พี่บ่สบายใจในตอนนี้ก็คือพี่นี่กุมอกกุมใจกับโกแมนและพรรคพวกของเขานี่น้อง พี่นี่กลัวว่าสักวันหนึ่งนี่เกลือนี่จะกลายเป็นหนอนอยู่ดอกสายชน
เกลือจะกลายเป็นหนอน
แม่นแล้วนี่น้อง
ตายแล้วพ่อเกลือบ้านเฮาสิกลายเป็นหนอน มันคนอ้วนน่ะสิว่ากลายเป็นสร้างซะบ่พ่อ
โอ้ยเอ็นี่ สัวคนอ้วนกลายเป็นสร้างหมาอีดาสิว่ากลายเป็นแมวสตรี
ไม่หยังมันนี่
บ่ว่าแล้วแม้แต่น้ำทะเลอยู่ลึกยังมาเกลือนกินคนใดมึงมาย่านมาอีนี่
ผู้ใดสิบ่ย่านตายเนาะ
นก
จ๋าพ่อ
แม่นพวกเจ้าพากันตื่นขึ้นอย่างเดียวนี่ลูกฮะ
บ่ตื่นยังไงพ่อ น่าจะได้มือคนไหนไม่น่ากลับมากินคนไหนพ่อ
นี่นกเอ้ย
จ๋าพ่อ
คำว่าเกลือกลายเป็นหนอนนี่มันเป็นคำเพิ่งเพยซื่อๆดอก
เกลือกลายเป็นหนอนมันเป็นคำเพังเพยตีพ่อ
แม่นแล้วลูกอย่าพากันตื่นหลาย
ฉันมาปึกเท่
แล้วสายชนละน้องตอนนี้พี่นี่บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งเอาเจ้ากับลูกๆเลยนี่พี่นี่คอยสายชนนี่คอยอดทนเอาได้นี่ล่ะ
บ่เป็นหยังดอกพี่มโน สบายใจโลเด้ออายสามีเอ้ยอย่าได้ห่วง เวียงงานหยังทั้งปวงใส่ชนและลูกหน่อยทั้งบ้านสิเบิ่งเอา
ดีแล้วนี่น้องสายชน
พี่อาจาพระเจ้า รับราชการหลวงภารกิจทั้งปวงอย่าห่วงเมียอยู่ทางบ้าน ราชการสำคัญยิ่งการเมืองเป็นเรื่องใหญ่ เป็นทหารรับใส่เมืองบ้านหากว่าดี ขอบความสมือนี้ได้มีอยู่มีกินเจ้าแผ่นดินอุปถัมภ์นับว่าบุญหนุนคำทำความดีละเด้ออายสามีเอ้ยอย่าได้จม
ด้วยมหารมีขององค์เหนือหัวนี่น้องสายชน
เอ็ดได้สมเพิ่นยองเป็นชายเสื้อชาติทหาร ผู้ใดผ่านผู้ใดกากะตามยางหัวเขาขอให้เฮาทำดีให้เพิ่นวางพระทัยได้ กรรมอันใดไผสร้างเว้นอันใดไผก่อหากเสียนสิพอ ไปหน้าให้เบิ่งเอา พี่เอ้ย
ว่าจะได้กันนี่น้องสายชนฮะ
ปืนเขาสิเป็นจังไดก็ตามเธอขอให้พี่มานพน่ะเป็นคนดีสายชนกับลูกกับพ่อใจแล้วล่ะพี่
แม่แล้วนี่น้องสายชนนี่ชาติชาลีเอ้ย
อ้าวครับท่านพ่อ
ตอนนี้พวกเจ้านี่ก็ใหญ่เป็นหนุ่มหมดทุกคนแล้วนี่ลูก
ครับ
พ่อนี่คิดว่าอยากเอาพวกเจ้านี่ไปฝากกับองค์เหนือหัวเป็นทหารรับใส่เพิ่นนี่ลูกฮะ
โอ้ชาติชาลีดีใจเหลือเกินครับท่านพ่อ
ว้ายพ่ออีพ่อน่ะคือหักลูกว่าทอกันเทเอาตะลองซาตีใช่ดิไปฝากมีเลี้ยงในบ้างฉันเลยพ่อเป็นเสกเป็นสาวเต็มเนื้อเต็มกายฉันก็อยากไปเป็นสนมคือกันตัวพ่อ
อ้าว
โอ้นก
จ้าแม่
ท่านเป็นคนที่น้อยใจไปได้เพราะว่าสารพี่หรือนวลชวีนกติดตีและดาลีพร้อมอิลาพีวีแม่เสียวไปฝากไว้น้ำมงมเหสี
แล้วถนอมสีละลูกฮะ ตอนนี้ใหญ่เป็นสาวแล้วนี่พ่อนี่บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งเอาเจ้าเลยนี่การไปการมามันเป็นจะได้บ้างละลูก
พ่อจ๋าพ่อไม่ต้องเป็นห่วงถนอมศรีหรอกค่ะถนอมศรีพร้อมทั้งชาติและชาลีสิเสือฟังและอยู่ในโอวาทของพ่อและแม่ทุกอย่างเลยค่ะพ่อ
ป่ะสายชนพวกเฮานี่เข้าไปพักผ่อนกินข้าวกินปลาเสร็จธุระแล้วพ่อนี่สิขึ้นเฝ้าองค์เนื้อหัวตอนนี้น้อง
ดีคือกันล่ะพี่
ป่ะลูกถนอมศรี
ค่ะ ถนอมศรีเป็นสาวหน่อยลูกพ่อนายทหาร เวียกทั้งเงินทั้งสารบ่อยู่เฉยเลยนิ่ง สิ่งใดพอทำได้ทำไปบ่ได้จมพ่อแม่ชมพ่อแม่ยองพนางน้องก็ซื่นใจ
ลูกของเรานี่ช่างน่ารักเหลือเกินในเราสาย
บ่ได้ไปเที่ยวเล่นให้เป็นที่ขอละหามาดาสอนว่าเป็นสาวให้หักนวลสงวนเนื้อ ขึ้นเหือเหนือลงเหือนไตอย่าไปทำให้คนซา กิริยาให้เรียบร้อยสมเสื้อเผาสตรี เพื่อนสาวนางสีนั้น หูจักมันขยันหาการพูดจาปลายใสเว่าออกไปต้อง งามพอปานพิมพ์แต้มภายแนมเห็นบ่เปิดเผย พ่อแม่สอนพนังเสือบ่เลือนคำพอก้อยเป็นสาวน้อยทาใส พ่อแม่เอ๋ย
บรรยากาศเป็นใจแต่ทำไมไม่กล้า บ่มีปัญญาเสียดายเวลาสิตายโอกาสจังสี่หาบ่ได้ง่ายง่ายย้อนคำว่าอายเอ่ยได้แต่เลี้ยวมองหลุดตนเจ้าของบ่กล้าปากกล้าติงอยากไปคำคิงได้แต่สิ่งตาจ้องมือบ่ไหวใจบ่กล้าดอกน้องคิดอยากจะลองติดอยู่หมองว่าจา บ่มีปัญญาเด้อน้องได้เพียงแค่มองสอดส่องสายตา คนบ่ใจเฮ็ดจังใดกับบ่กล้า คนบ่ใจเฮ็ดจังใดกับบ่กล้าอยากสิบอกหักแต่นักปากเจ้าของบรรยากาศเป็นใจแต่ทำไมไม่กล้า สมองด้านชาปึกหนาบ่ปองโอกาสดีๆมีเพียงเฮาสองรู้ตนศาสตร์เจ้าของติดอยู่หมองมันอายรู้ตนศาสตร์เจ้าของติดอยู่หมองมันอาย บ่มีปัญญาเด้อน้องได้เพียงแค่มองสอดส่องสายตา คนบ่ใจเฮ็ดจังใดกะบ่กล้า คนบ่ใจเฮ็ดจังใดกะบ่กล้าอยากสิบอกคักแต่นักปากเจ้าของ บรรยากาศเป็นใจแต่ทำไมไม่กล้า สมองด้านชาปึกหนา บ่ปองโอกาสดีๆมีเพียงเฮาสองรู้ตนศาสตร์เจ้าของผิดอยู่หมองมันอายรู้ตนศาสตร์เจ้าของผิดอยู่หมองมันอาย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ครับครอบครัวของทหารมานพรายงานตัวผ่านไป บัดนี้นำภาพพี่น้องพบกับครอบครัวของทหารเอกโกแมนทหารเอกโกแมนมอบหน้าที่ดาวไร่จะบทบาทหนึ่งสุรชาติสมบัติทำการแสดงครับ
ขอเปิดใจทหารกา ผู้มีใจอิจฉาราชาเจ้าผู้เนาแทน ผมนี่ซื้อโกแมนแสนสะทนทุกข์ให้อาสาใส่ท่านพระองค์ คงบุรุษบ่พ้น หน้าที่นายทหารรักษาการในวังจังเมนกรรมต้องนำใส่ คุณคมดีบ่เคยได้ทำงานไปได้แต่จม หน้าเบื่อนายเงินเดือนผม มันบ่สมที่รับใส่ทำงานได้ก็บ่รวย จังแม่นสวยแม่นซ้ำสั่งมาตำแต่นอสิ้นเจ้าเพนดินบ่เห็นใจอยู่ไปพ่อปานนั้น บ่มีวันสิรวยได้ความในใจคิดไปทั่ว กิเลสหนาอยากทำสัวหูตามัวเกิดเดือดร้อนในตอนนี้ได้อ่านแผน ว่ามีชาผ้าขับแค้นโลภแลนเข้ามาสิงใจคนิ้งน้ำหยดสิโคตรโกงเมืองบาน นายท่านโกแม่นเว้าเสียทางขึ้นเป็นใหญ่ โกมาดไปอยู่ใสเพื่อนคู่ใจขันยาสา ให้มาพี่อย่าอยู่นะ นาง บ้าหมู่เอ้ยพร้อมทั้งโกมาดไอเทนไอหลอดก็ดี
ครับ
นับตั้งแต่รับราชการนำเจ้าพญาทรงพิจิตรมาหลายฝ่าลาปี เงินเดือนเงินดาวยศถาบรรดาศักดิ์ของพวกเรานี่ไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนขันน้ำใบ น้ำบ้านน้ำเมืองเขาจักเถื่อเลยเว้ย
แม่นท่านโกแม่นเบาถึง
ผิดต่างจากตระกูลบักมานพ
ถูกต้อง
ซึ่งมีเกียรติเทียบเทียมกับเรา
แม่แหละ
มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันต้องการ
เป็นความจริงโดยเฉพาะพวกขุนเอ็นขุนกวงเขาเป็นทหารฝ่ายนั้น เขามีเงินมีทองพวกผมหลายซะเหลือเกิน
แม่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้อง หาทางกำจัดเจ้าพญาทรงพิจิตร
ไม่
ยึดอำนาจมาเป็นของเราอะเถอะ
โอ้ย เรื่องนี้ถึงข้อขาดบาดตายนะครับ
ฮะ
คุณหลอดคุณหลอดเจ้าสีไปย่านอย่างอยากเป็นใหญ่เป็นตัวไหม
ไม่อยาก อ้าว
ซอยกันถึงตัว
ซอยกัน
ใจเด็ดๆได้ไหมอยากเป็นใหญ่เป็นตัวอยากร่ำอยากรวยไหม
แม่แล้ว พวกเราสิมาเป็นขี้ขารับใส่เขายื่งซี่ตลอดไปมันบ่ได้
ท่านโกแมนครับ
ฮะ
ถ้าเช่นนั้นเขาจงหาวิธีเอาชนะใจพระมเหสีหยาดฟ้า เมื่อพระมเหสีหยาดฟ้าหลงไหลในตัวของท่านโกแมนแล้ว การปลงประชดมันก็ง่ายขึ้นเพียงนิดเดียว
เอาแบบไหนวะ
บ่ได้ด้วยเล่ห์เขาต้องเอาด้วยกล บ่ได้ด้วยมนต์เขาต้องเอาด้วยคาถา
โอ้บ่ยากเลย ขาแบบนี้ผมหู้จักหมอสำ
ฮะ
หมอวิชาอาคมหมอใส่ของไงหมอถอดหมอใส่นี่แหละ
หมอสำเนี่ย
หมอสำนี่เป็นหมอคุณใสวะเถอะ
ถูกต้อง เป็นหมอใส่ของวิชาอาคมเนี่ย มนต์เสน่ห์ยาแฝกทุกอย่างใส่ได้เบิดใส่ได้ทุกอย่างทุกแนวแต่ว่าใส่เราบ่เป็นแต่สแต็กเนี่ย
มันเป็นยังวะ
มันสม
ไป <laughs> ไปถ้าเช่นนั้นพาไปหาหมอสำดู
ครับผมจะพาไป
ฟังหูจ่ามาเว้า กะเข่าท่าอยู่ตัวหมอ แล้วนี่ล่อความหวังว่าอยากรวยเหลือล้น
ผมไม่ไผอยากทุกดอก
เป็นคนจนคนหยันหยอบ่มีหวังบ่มีค่า
แห่งทุกข์แห่งซ้ำเติมเพิ่นมา
ถูกต้อง
อนาคตบ่ก้าวหน้าสิเป็นได้แค่ทหาร
แม่
มีพาเขาแล้ว
ขั้นมีเงิน100 ล้านมีบ้านใหญ่เงินโต
โอ้ย
มีให้หน้าสาโทที่ดินก็ลายล้น มีรถยนต์รถเก๋งพร้อมไปใส่คนได้ซา
บัดนี้ละ
บัดต่อไปเขาเอิ้นคนธรรมดาเด้
เขาจะเอิ้นหยังล่ะครับ
เอิ้นเสียใหญ่หรือป่า
ปาตรง
มีพันยาอยู่ซ่อนผัวใส่นับบ่ไหวหมู่เอ้
โอ้ยยีหลันแนวหมดผมมักคัก
ย นี่เอียงเพียงแต่มารับใส่หยดแค่นายทหารรักษาการในวังขาเงินบ่พอใส่
ถูกต้องถูกต้อง
สิ้นเดือนใดก็เบิดจ้อยบ่มีเงินพ่อข้างไทย
ท่านโกแมนพูดถูก
ขั้นพวกเขาได้เป็นใหญ่คงสลวยหล่นฟ้า หาเมียได้แม่นง่ายได้ หมู่เอ้ย
อยากด้วยต้องล้มหัวกัน
โสดแต่ว่าบ่สิง บ่สิงแต่ว่ายังโสดบ่เสือมาลงกันโลด บ่เสือมาลงกันโลดอายว่าเจ้าโสดแต่ใจบ่สิงอายว่าเจ้าโสดแต่ใจบ่สิง บ่สิ่งนั้นคือหัวใจเจ้าบ่ได้ว่าพื้นลื่นความไปไกล หนุ่มน้อยหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่คือเจ้าตัวห้องไงมากี่ไร่กี่คน หากไผเจ้าก็หักบ่โดน หากไผเจ้าก็หักบ่โดนใจแม่นามนผ่านผู้ชายกี่คนใจแม่นามนผ่านผู้ชายกี่คน หนุ่มอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษมาถือเจ้าเฮ็ดให้ซ้ำปีปนน่ะสารคามรอยเอ็ดยโส อุดรโคราชยังต้องน้ำตาล้น ชัยภูมิเมืองเลยกะอีกคน ชัยภูมิเมืองเลยกะอีกคนถือเจ้าเสียงสนจนหาบ่พ่อถือเจ้าเสียงสนจนหาบ่พ่อ โสดแต่ว่าบ่สิงบ่สิงแต่ว่ายังโสดบ่เสือมาลงกันโลด บ่เสือมาลงกันโลดอายว่าเจ้าโสดแต่ใจบ่สิงอายว่าเจ้าโสดแต่ใจบ่สิง หนุ่มสกลกาฬสินธุ์บุรีรัมย์ยังถือเจ้าถ้ำให้ใจหมองมน อำนาจเจริญหนองค่ายมุกดาหารถือเจ้าประหารด้วยใจหงอยเหงา ขอนแก่นหนองบัวลำพูกับบ่เบา ขอนแก่นหนองบัวลำพูกับบ่เบาถือเจ้าตัวเอาให้ใจเศร้าอกหักถือเจ้าตัวเอาให้ใจเศร้าอกหัก โสดแต่ว่าบ่สิง บ่สิงแต่ว่ายังโสดบ่เสือมาลงกันโลด บ่เสือมาลงกันโลดอายว่าเจ้าโสดแต่ใจบ่สิงอายว่าเจ้าโสดแต่ใจบ่สิง
ท่านผู้ฟังที่เคารพ บัดนี้จักก้าวก้ำบ้านแม่มดหมอผี เป็นหมอดีทั้งคุณใสแต่สมัยโบราณพุ่น คือยายสามหมอผีเฒ่ามีวิชานั้นหลายซอเชิญท่านมาพบพ่อยายหมอเฒ่าผู้เก่งมนต์
จักเกาย้ายหมอเทา หมอวิชาข้าถาใสหมอคุณใส่ซื้อกล้องไผกะย่องว่าแต่ดี นอกจากนี้ยังมีหนวดมนต์เสน่ห์น้ำมันไพ่คนหลงสีใสไผ่สีตายย้อนตอนซ้อนข้าท้าคอย มีหอดคู่ของใหญ่ ไผมาเลี้ยนคู่ไปใหญ่ทำสวยอีเลิงไส้ไดพอบออยากหนี สู้มือนี้คนกะลางมาหามาบูซาของดีแม่นบ่มียามว่าง ผัวเมียไผป่าห่างได้เที่ยวมานับบอกควยดวงไผสวยเล่นหอดพี่บ่มีวางแต่ละวัน พี่น้องเอ้ย <laughs> ฉันเองก็คือเมหมดหมอวิชา หมอคาถาหมอถอดหมอใส่ สาวสำน้อยอยากเลี้ยนคู่ของใหญ่กะเที่ยวหลังมาหา พวกผัวหนีผัวป๋ากระแตกมาเบิดบาน <laughs> อีหอย
จ้า
อีหมี
จ้า
เมสามารถมองในดวงแก้ววิเศษของแม่ดวงนี้ มองทะลุปุโป้งเห็นคนกำลังสิมา <laughs> ข้ารู้ ข้าเห็น ข้าเหม็นของเจ้าของ นั่งแต่ทั้งในบ่ได้อาบน้ำ เพราะฉะนั้นพวกแก อีหอย
จ้า
อีหมี จะต้องนั่งข้างในซอยแม่
จ้า
เมื่อคนมาหาก็มีรายได้ อย่ากินเฮียกินแห้งแม่ฝ่ายเดียว เริ่มนั่งข้างในเดี๋ยวนี้
นั่งอยู่นี่เลยสิแม่หมอ
<laughs> นั่งเดี๋ยวนี้เลย
จ้า
ได้ยินคนซาเวา ว่าหมอเก่งวิชาดีโกแมนมีความคิดว่าอยากลองดูบาง ได้เดินทางหวังมาพอหมอวิชาคาถาใส ผู้เพิ่นเก่งด้านคุณใสในหัวใจคิดอยากพอ แม่หมอเอ๋ยอยู่บ่นอ
นั่นเด้
ไอ้หลอด ผมว่าแม่หมอต้องเผาทานขายเป็นและได้พิเศษแน่นอนเลย
โอ้ยบักปอบมึงเอ้ย จะได้จะว่าเพิ่นเผาทานเนี่ย
ควันกลุ่มๆอยู่เนาะ
อันนั้นอิทธิฤทธิ์เพิ่น
ที่
นี่ติแม่หมอ
นี่ละบ้านแม่หมอ
โอ้ยมาฟังเพลงปิตยาน แน่ๆนะ
ครับ
หมอ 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 หมอ
เตะปากก็ทำได้ล่ะ เอิ้นหมอมีแมวก่อนได้แหม
แม่แม่แม่หมอแม่ห่วย
มาอย่างซุ้มบ่มีมารยาท รบกวนสมาชิกของข้า
คือจังสี่ดอกครับ <laughs> คารวะแม่หมอ
มีธุระหยังกัน
คือเดี๋ยวนี้ทหารเอกโกแมนให้พวกผมเนี่ย มาหาแม่หมอเพิ่นได้ยินว่า
ครับ
ซาลือแม่หมอนี่เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์เป็นผู้มีฤทธิ์เดชโอ้ยสมซาสมลือบ่น้อแม่หมอเอ้ย
ความวิเศษของข้า
ครับ
ซาลือไปถึงหูของว่าแก
ซาลือไปถึงหูพวกผมครับ
แน่นอนอยู่แล้วความวิเศษของข้าอิทธิฤทธิ์ของข้า ไปใส่บ่เคยได้ยาง
อยู่ซื่อๆ
แสดงว่าแม่หมอขี้แม่เท่านี่ติครับ
เลียนเอา สิไม่ยางมันเสียเวลาเหตุหยังกัน
โอ้ย
เพียงแต่ข้ามองเห็นหน้าของแก ก็สามารถทำนายดวงชะตาของแกได้แต่ละคน
โอ้ยขังหลาย
คือจังแกนี่
ครับ
แกโตมามึงสิเท่านะสิบอกให้ เดี๋ยวไอ้นี่คือกัน
ครับ
แกโตมามึงสิได้นั่งอยู่นอนกิน
โอ้ยแม่หมอ
โอ้ย
หาสิบ่ได้ใต้ดินสิได้ขี่ตลอด
ครับ มันคือสิรวยกว่าผมแต่แม่หมอ
มันสิเป็นอัมพาต เว่าธุระของบุกสูมา
คือจังสี่ครับแม่หมอเดียวนี่ทหารเอโกแมนเพิ่นได้ให้พวกผมนี่มาหาแม่หมอคือเพิ่นอยากได้นวดเสน่ห์น้ำมันพายไปใส่มเหสีหยาดฟ้า
ครับ
หากว่ามเหสีหยาดฟ้าหลงมักหลงหักทหารเอโกแมนแล้วแม่หมอต้องการบ่ครับของกำนัน
ฮะ
ของกำนันต้องการบ่ครับ
อ๋อ พวกแกมาตามคำสั่งของฐานเอกโกแมน
ครับผม
ครับ
ในขณะนี้ฐานเอกโกแมนหลงหลักมเหสีหยาดฟ้า
ครับ
อยากได้ของดีจากข้าไป
ถูกต้องครับแม่หมอ
พวกแกเว่าเรียนที่เว่าอีหลี
เป้าความจริงครับหากว่างานนี้สำเร็จนะครับมเหสีหยาดฟาดหลงมักหลงหักท่านโกแมนพวกผมจะนำของกำนันมาให้แม่หมอครับ
หุบปากของพวกแกเดี๋ยวนี้ นำเรื่องนี้มาบอกกับข้าได้ยังไงกัน ฐานเดโกแมนเป็นเพียงฐานลำไส้เท่านั้น มเหสีหยาดฟ้าเป็นถึงมเหสีของ องค์เจ้าเหนือหัว เธอเรื่องนี้เล็ดลอดหรือถูกพังพ่ายออกไปแล้วก็ข้อขาดจะตามกัน
ไอ้รอดไอ้รอด
เสียใจ กูบ่ให้ความร่วมมือ
แม่หมอครับคนเขาเกิดมาเพียงแค่ตายเป็นยังแม่หมอจังบ่ไฟฝันถึงความร่ำความรวยครับ
ครับครับแม่น
หากว่างานนี้สำเร็จแม่หมอครับ ของกำนันมากมาย
อะไรเนี่ย
จะนำมาให้แม่หมอต้องการว่าของกำนัน
เสียใจ ถ้าเสี่ยงกับชีวิตกูบ่เอาแม่นของอบตกูก็ว่าอยากได้
โอ้โห
แม่หมอบ่เข้าใจได้ครับเดี๋ยวนี้หมายถึงว่าของกำนันนี่หมายถึงว่าแก้วแหวนเงินทองหากว่างานนี้สำเร็จพวกผมจะนำมาเป็นรางวัลให้แม่หมอครับ
แก้วแหวนเงินทอง
ครับ
ครับครับ
เอามาซะแตกยังแก้วอยู่เฮียนมือว่าอยาก
โอ้โห
ข้าต้องการอยากได้แต่แหวนแต่เงินแต่ทองเท่านั้น
ขอแต่ว่างานนี้สำเร็จแม่หมอครับพวกผมจะนำมาให้แม่หมออย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ
โอ้ความเข้าใจของพ่อแก่ที่มากครั้งนี้คิดว่าข้าจะเป็นคนหนาเงิน เสียใจ
บ่หลาครับ
สุดใจกูเท่าไหร่
ขอแต่ว่างานนี้สำเร็จแม่หมอครับพวกผมจะนำมาให้แม่หมออย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ
ของกำนันบ่มีอัน
บ่มีอันครับ
ของรางวัลมากมาย
มากมาย แม่หมอทำได้บ่ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าว่าเรื่องนี้พวกแกร่วมทำกับข้า
ครับ
ปิดบังเรื่องนี้ให้ดี อย่าแพร่งพรายออกไปปิดเป็นความลับ
ปิดเป็นความลับ
ปิดบังเลยเด้อ
ถ้าว่าเรื่องนี้ ถูกแพร่งพรายออกไปแล้วก็เปิดเผยออกไปเมื่อไหร่แล้วก็ข้อขาดไปตามๆกัน พวกแกรับปากบอก
รับปากครับแม่หมอรับปากรับปากรับปาก
รับปากครับ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่